ขอบคุณพระเจ้านะครับ และขอสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ เราจะมาศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยกันใน2ซามูเอลบทที่ 12 ข้อที่ 16 ถึง 31 นะครับ
ดาวิดก็ทรงอ้อนวอนพระเจ้าเพื่อพระกุมารนั้น และดาวิดทรงอดอาหารและบรรทมบนพื้นดินคืนยังรุ่ง พวกผู้ใหญ่ในราชสำนักของพระองค์ก็ลุกขึ้นมายืนเข้าเฝ้าอยู่ หมายจะทูลเชิญให้พระองค์ทรงลุกจากพื้นดิน แต่พระองค์ไม่ทรงยอมและไม่เสวยกับเขาทั้งหลาย พอวันที่7พระกุมารนั้นก็สิ้นพระชนม์ส่วนข้าราชการของดาวิดก็กลัวไม่กล้าทูลดาวิดว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว เขาพูดกันว่าดูสิเมื่อพระกุมารนั้นทรงพระชนม์อยู่เราทูลพระองค์ พระองค์ไม่ทรงฟังเสียงของเราแล้วเราจะทูลได้อย่างไรว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว พระองค์ก็อาจทำอันตรายต่อตัวพระองค์เอง แต่เมื่อดาวิดทอดพระเนตรเห็นข้าราชการกระซิบกระซาบกันอยู่ ดาวิดเข้าพระทัยว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว ดาวิดจึงรับสั่งถามข้าราชการของพระองค์ว่าเด็กนั้นสิ้นชีวิตแล้วหรือ เขาทูลตอบว่าสิ้นพระชนม์แล้วพะยะค่ะ แล้วดาวิดทรงลุกขึ้นจากพื้นดินชำระพระกายชโลมพระองค์เปลี่ยนฉลองพระองค์ดำเนินเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์และนมัสการแล้วเสด็จกลับพระราชวังของพระองค์รับสั่งให้จัดอาหารมาแล้วพระองค์ก็เสวยข้าราชการจึงทูลถามพระองค์ว่าทำไมฝ่าพระบาททรงทำเช่นนี้ฝ่าพระบาททรงอดอาหารและกันแสงเพื่อพระกุมารนั้นเมื่อทรงพระชนอยู่ แต่เมื่อพระกุมารนั้นสิ้นพระชนแล้วฝ่าพระบาทก็ทรงลุกขึ้นเสวยอาหาร พระองค์รับสั่งว่าเมื่อเด็กนั้นมีชีวิตอยู่เราอดอาหารและร้องไห้เพราะเราว่าใครจะทราบได้ว่าพระยาเวห์อาจจะทรงเมตตาเราโปรดให้เด็กนั้นมีชีวิตต่อได้แต่เดี๋ยวนี้เขาสิ้นชีวิตแล้วเราจะอดอาหารทำไมเราจะทำเด็กให้ฟื้นขึ้นมาได้หรือมีแต่เราจะตามเด็กนั้นไปเขาจะไม่กลับมาหาเรา ฝ่ายดาวิดทรงปลอบโยนบัตเชบามเหสีของพระองค์และทรงเข้าไปหาและทรงหลับนอนกับพระนาง พระนางก็ประสูติโอรสองค์หนึ่งชื่อซาโลมอนและพระยาเวห์ทรงรักซาโลมอนและทรงใช้นาธานผู้เผยพระวจนะไปท่านจึงให้ชื่อพระราชโอรสนั้นว่าเยดีดิยาเพราะเห็นแก่พระยาเวห์ ฝ่ายโยอาบสู้รบกับเมืองรับบาของคนอัมโมนและยึดราชธานีได้โยอาบจึงส่งผู้สื่อสารไปเฝ้าดาวิดทูลว่าข้าพระบาทได้สู้รบกับกรุงรับบายิ่งกว่านั้นอีกข้าพระบาทตีเมืองที่เป็นแหล่งน้ำได้แล้ว บัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงรวบรวมทหารที่เหลือเข้าตั้งค่ายตีเมืองนั้นให้ได้เพราะเกรงว่าถ้าข้าพระบาทตีได้ก็จะเรียกชื่อเมืองนั้นตามชื่อของข้าพระบาทดาวิดจึงทรงรวบรวมทหารทั้งหมดยกไปยังเมืองรับบาและทรงต่อสู้จนยึดเมืองนั้นได้ทรงริบมงกุฎจากเศียรของมิลโคมมงกุฎนั้นเป็นทองคำหนักประมาณ34กิโลกรัมประดับด้วยเพชรพลอยและเขาก็สวมบนพระเศียรของดาวิดและพระองค์ทรงริบทรัพย์สมบัติของเมืองนั้นออกไปมากมายทรงนำประชาชนที่อยู่ในเมืองนั้นออกมากำหนดให้ทำงานด้วยเลื่อยคลาดเหล็กและขวานเหล็กและส่งให้ทำงานที่เตาเผาอิฐทรงทำเช่นนี้แก่เมืองทั้งหมดของคนอัมโมน แล้วดาวิดก็เสด็จกลับไปกรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับทหารทั้งสิ้น
ผมอยากจะให้หัวข้อสำหรับในวันนี้นะครับว่า กลับใจใหม่และรับการอภัยโทษจากพระเจ้า บริบทก่อนหน้านี้นะครับ ดาวิดได้ร่วมประเวณีกับนางบาเชบา เมื่อดาวิดทราบว่าบาเชบาตั้งครรภ์ ดาวิดก็พยายามปกปิดความบาปของตัวเอง และได้วางแผนฆ่าอุริยาสามีของบาเชบาให้ตายในสงคราม ต่อมาพระเจ้าส่งนาธานผู้เผยพระวจนะมากล่าวโทษดาวิดที่ดาวิดได้ทำบาปทั้งการร่วมประเวณีการปกปิดบาปและฆ่าคน เมื่อดาวิดได้ยินคำเตือนและกล่าวโทษจากนาธานดาวิดจึงได้สำนึกในบาปสารภาพบาปต่อพระเจ้าและกลับใจใหม่ พระเจ้าทรงให้อภัยบาปของดาวิด ดาวิดจึงได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าอีกครั้ง เมื่อเราทำบาปเราต้องรีบสารภาพบาปต่อพระเจ้า ไม่ใช่ปกปิดความบาปไว้ เพราะแม้ว่าเราจะปกปิดบาปไว้จากมนุษย์ได้ แต่เราไม่สามารถปกปิดบาปจากสายพระเนตรที่บริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ แต่ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาถรรพ์ทั้งสิ้น ถ้าคุณได้ทำบาป คุณสามารถเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับพระเจ้าได้ ก็ต่อเมื่อคุณกลับใจใหม่สารภาพบาปต่อพระเจ้า และยอมรับการอภัยบาปจากพระองค์เท่านั้น แม้ว่าดาวิดนะครับจะได้รับการอภัยบาปจากพระเจ้า ได้คืนดีกันกับพระเจ้า แต่ผลของความบาปที่ดาวิดทำยังคงมีอยู่ นาธานทูลดาวิดว่าโอรสที่เกิดจากการร่วมประเวณีกับบาเชบานจะสิ้นพระชนม์ จะมีชีวิตอยู่ไม่ได้ เพราะความบาปที่ดาวิดทำ พี่น้องครับ ผลที่เกิดจากความบาปคือความตาย จากนั้นโอรสที่เกิดมานะครับ ก็เริ่มป่วยหนัก ถึงแม้นาธานผู้เผยพระวจนะบอกว่าโอรสนั้นจะต้องตาย แต่ดาวิดก็หวังว่าพระเจ้านะครับจะทรงเมตตาเด็กนั้น ดาวิดจึงได้อดอาหารอธิษฐานคร่ำครวญต่อพระเจ้า และนอน บนพื้นดินเพื่อหวังว่าพระเจ้าจะไว้ชีวิตโอรสนั้น เมื่อพวกผู้ใหญ่ในราชการเห็นว่าดาวิดนอนบนพื้นดิน และไม่ยอมเสวยอาหาร พวกเขาก็ทูลเชิญดาวิดให้ลุกขึ้นและเสวยอาหาร แต่ดาวิดไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมลุกขึ้นและไม่ยอมรับประทานอาหาร หลังจากโอรสป่วยได้7 วันก็สิ้นพระชนม์ แต่ข้าราชการของดาวิดนะครับ ไม่กล้าทูลดาวิดให้ทรงทราบ เพราะกลัวว่าดาวิดจะทำร้ายตัวเอง แต่ดาวิดก็สังเกตการกระทำที่แปลกๆของข้าราชการ ดาวิดจึงเข้าพระทัยว่าโอรสนั้นได้สิ้นพระชนม์แล้ว และดาวิดจึงได้ถามพวกข้าราชการว่า เด็กนั้น สิ้นชีวิตแล้วหรือ พวกข้าราชการทูลตอบว่าสิ้นพระชนม์แล้วพะยะค่ะ แล้วดาวิดทรงลุกขึ้นจากผืนดินนะครับชำระพระกายชำโลมพระองค์ เปียฉลองพระองค์ แล้วเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์และนมัสการพระเจ้า พี่น้องครับ เมื่อเราอธิษฐานเอาจีเอาจากับพระเจ้า แต่พระเจ้ากลับไม่ตอบคำอธิษฐานของเรา เราอยากจะเชื่อในพระองค์อยู่ไหม เราอยากจะยกย่องนมัสการพระองค์ได้อยู่ไหมครับ แม้ว่าพระเจ้าจะไม่ตอบคำอธิษฐานของดาวิด แต่ดาวิดก็ยังรักและเชื่อในพระองค์ ดาวิดยังคงสรรเสริญพระองค์ แม้พระองค์จะไม่ทำตามคำอธิษฐานของเขา การที่พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของดาวิด เพราะพระเจ้าได้ตัดสินพระทัยแล้วว่าทารกนั้นจะต้องตาย ต่อให้ดาวิดจะอธิษฐานวีวอแค่ไหนก็ตาม เรื่องนี้สอนเราว่ามนุษย์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ เพราะพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าที่อ่อนไหวเปลี่ยนใจตามความต้องการของมนุษย์ พระเจ้าไม่ได้มีหน้าที่ทำตามความต้องการของมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ต่างหากที่ต้องแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ หลังจากดาวิดนมัสการพระเจ้าเสร็จนะครับ เขาก็เสด็จกลับพระราชวังของพระองค์ สั่งให้คนนำอาหารมาแล้วก็รับประทานอาหาร พวกข้าราชการของดาวิดนะครับ ก็งงไม่เข้าใจการกระทำ ของดาวิด เพราะการกระทำของดาวิดนะครับ ตรงกันข้ามกับประเพณีโดยสิ้นเชิงในเวลานั้น เพราะก่อนที่โอรสจะตายนะครับดาวิดคราบครัวแต่เมื่อโอรสตายดาวิดกลับดูไม่โศกเศร้าเสียใจ 3. ยำกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความสงสัยนะครับพวกข้าราชการจึงทูลถามดาวิดว่า ทำไมฝ่าพระบาททรงทำเช่นนี้ ฝ่าพระบาททรงอดอาหาร และทรงการแสนเพื่อพระกุมารนั้น เมื่อทรงพระชนอยู่แต่เมื่อพระกุมารนั้นสิ้นพระชนแล้วฝ่าพระบาทก็ทรงลุกขึ้นเสวยอาหารดาวิดนะครับจึงตอบพวกข้าราชการว่าเมื่อเด็กนั้นมีชีวิตอยู่เราอดอาหารและร้องไห้เพราะว่าใครจะทราบได้ว่าพระยาเวห์อาจจะทรงเมตตาเราโปรดให้เด็กนั้นมีชีวิตต่อแต่เดี๋ยวนี้เขาสิ้นชีวิตแล้วเราจะอดอาหารทำไมเล่า เราจะทำให้เด็กฟื้นขึ้นมาได้หรือแต่ เราจะตามเด็กนั้นไปมีแต่เราจะตามเด็กนั้นไป เขาจะไม่กลับมาหาเรา ดาวิดนะครับยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ดาวิดไม่จำเป็นต้องอ้อนวอนครอบครัวอีกต่อไป ดาวิดยืนยันว่าคนที่ตายไปแล้วจะไม่สามารถมีชีวิตได้อีก ดังนั้นการอธิษฐานวิงวอนถึงคนที่ตายแล้วนั้นอาจจะกลายเป็นการกระทำที่โง่เขลาและเหลวไหล ดาวิดยังกล่าวอีกว่าไม่มีทางที่เด็กนั้นจะเป็นขึ้นมา มีแต่เราจะตามเด็กนั้นไป คำกล่าวของดาวิดนะครับแสดงให้เห็นว่าคนตายจะกลับคืนมามีชีวิตอีกไม่ได้ และ คนเป็นก็จะตายในที่สุด แต่ผมอยากบอกข่าวดีกับพี่น้องนะครับว่าทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์จะเป็นขึ้นมาจากความตาย อีกครั้งและจะใช้ชีวิตอยู่กับพระเจ้าชั่วนิรันดร์ ในเวลาต่อมานะครับดาวิดได้หลับนอนกับบาเชบาอีก และนางก็ประสบโอรสองค์หนึ่งชื่อว่าซาโลมอน ซึ่งซาโลมอนคนนี้นะครับคือผู้ที่จะเป็นกษัตริย์ องค์ต่อไปของอิสราเอล ซาโลมอนนะครับมีอีกชื่อหนึ่งว่า เยดีดิกยา เป็นชื่อที่พระเจ้าทรงตั้งให้ แปลว่าเป็นที่รักของพระยาเวห์ หรือผู้ซื่อพระเจ้าทรงรัก ซาโลมอนเป็นลูกคนที่สี่ของดาวิดกับบาเชบานะครับ ดังนั้นโซโลมอนน่าจะเกิดหลังจากที่โอรสคนแรกเสียชีวิตไปแล้วหลายปีและต่อมานะครับ ในบทที่ 12 ข้อที่ 26 ถึง 31 นะครับ พระคัมภีร์ได้ย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องสงครามกับคนอาโมนซึ่งเริ่มเรื่องนะครับตั้งแต่บทที่ 11 ข้อที่ 1 แล้ว แต่ได้มีเรื่องราวของดาวิดกับบาเชบาเข้ามาแทรกตรงกลาง การสู้รบนี้นะครับน่าจะใช้เวลานานหลายเดือน ก่อนที่ฝ่ายอิสราเอลเป็นฝ่ายชนะคนอาโมนได้ เมื่อโยอาบแม่ทัพของดาวิดนะครับเห็นว่ามีแนวโน้มจะชนะแล้ว เขาจึงได้ส่งผู้สื่อสารไปเชิญดาวิดให้มาที่สนามรบ เพื่อเป็นการให้เกียรติดาวิดว่าเป็นผู้ที่ตีเมืองรับบานได้ และในที่สุดนะครับพวกเขาก็สามารถยึดเมืองได้สำเร็จ และได้ริบทรัพย์สมบัติมาได้มากมาย ทั้งยังได้เกณฑ์ชาวเมืองนั้นนะครับมาเป็นแรงงานอีกด้วย และจากนั้น ดาวิดก็เสด็จกลับไปกรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับทหารทั้งสิ้นของพระองค์ พี่น้องครับแม้ว่าดาวิดจะเคยทำบาปแต่พระเจ้าก็จะให้เขาประสบความสำเร็จและมีชัยชนะเหนือศัตรูของเขา เพราะว่าดาวิดไม่ได้ยึดติดอยู่กับความบาป เมื่อเขาทำบาปเขากลับใจมาหาพระเจ้า พระเจ้าทรงยกโทษให้เขาและให้โอกาสเขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ เมื่อเรากลับมาหาพระเจ้า ยอมรับการอภัยโทษจากพระองค์และเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราพระเจ้าจะทรงอวยพรเราให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นจงสารภาพบาปของคุณต่อพระเจ้า และหันกลับมาหาพระองค์แล้วคุณจะได้รับการอภัยโทษเหมือนดาวิด ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พระเจ้าจะอวยพรคุณด้วย พระองค์จะอวยพรให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต แต่คุณต้องสารภาพบาปนะครับหากลับมาหาพระองค์เริ่มต้นชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรทุกคนนะครับสำหรับในวันนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพระพรครับ